สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ เวทีกำลังติดตั้งครับผม หลังจากคลิปแรกที่เฮาถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง ในช่วงเช้าเป็นสถานที่ติดตั้งทำการแสดงครับ บัดนี้ก็เป็น ช่วง ที่กำลัง ก่อตั้งเวที ครับ อันนี้เป็นช่วง ตั้งเวทีครับ อันดับแรกพื้นก็ต้อง ได้เดินก่อน ถึงจะเร็ว <coughs> โอ้ย <coughs> เป็นหวัดพี่น้อง เป็นทีมงานที่สู้มากครับ อากาศร้อน อากาศร้อนครับ ทีมงานต้องใส่ถุงมือกับเหล็ก บรรยากาศครับโอ้ บรรยากาศครับผม อันนี้เป็นด้านหลังเวทีครับ โอ้ เขาเป็นแต่ส่วนยองย่าง จำรีบๆแท้ โอ้โห ทำงาน อุ้ย ส่วนยองมันเป็นตะลงดินจำริบริบดีแท้นี่ บรรยากาศครับ อันนี้เป็นหลังเวทีครับมา ซุ้มนี้จะเป็นหลังเวทีครับ รถไถก็พยายามเกลี่ยให้ละเอียด ครับมองได้บ่ละเอียดเพิ่นก็พยายามเกลี่ยให้ ครับเป็นแนวทางความคิดที่ดีมากครับของท่านผู้อำนวยการพร้อมโดยคณะครูทุกท่าน ครับซึ่งหารายได้ส่วนหนึ่งครับ ถ้าเป็นไปได้ครับคือเพิ่นสิซื้อรถหกล้อ แล่นรับส่งนักเรียนครับโอ้ เป็นแนวทางความคิดที่สุดยอดมากเลยอ้าวคุณเบนซ์
นี่ครับ
ครับผม
ที่เขาไปพ่อ
ยัง ให้เจ้าล้อมจะในรอบออกมาเดินโรงเรียนเร็วตัวนี่
เอาเบิร์ดแล้วเขาจะขายบัตรหาพัน
บ่ ขายบัตรได้ห้าพัน
หาพันใบ
บัตรละหนึ่งร้อยบาท บัตรละหนึ่งร้อยบาทบัตรหน้างานร้อยยี่สิบ ชื่นชอบ ชื่นชมแนวความคิดผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมกับคณะครูเลยเนี่ย เห็นบ่ เฮ็ดดีเด้ มันมันเป็นแบบว่า เอ่อ รายได้ส่วนหนึ่ง ซื้อรถหกล้อ แล่นรับส่งนักเรียน นั่นมันมันแบบว่าแต่ไหนมันก็เหลืออยู่แล้วแม่ ผู้ใดก็อยากซอยเด้ ทั้งทั้งนอกบ้านเนาะมาผู้ลูกมาเรียนอยู่นี่ ได้ปีละคันก็ยังดีไหม
อืม
แค่บัตรละร้อยนึงแค่ออกกันเพื่อให้มีรถรับส่งนักเรียนนี่ มันโอเคอยู่ บ้านก็เจ้าของบ้านใหญ่พร้อมบัดที่นี่
แล้วพอกินข้าวยัง
ลาบหมูใช่
อืม
โอ้แซ่บเลยฟังเสียง <laughs> คิดว่าคือสิเอานี้เลยเนาะมื้อแลงเนาะ
อืมอืม
คิดว่าคือสิอ้อมเอานี้เลยว่ะ
มันมีภาพเป้าดอกแค่เนี่ย
โหดอะ ผมคิดสร้างสรรค์ดีเลยว่ะ อาพี่น้องมากกันหลายๆครับมื้อแลงพี่น้องผู้ใดอยู่ไกล ครับ ตำบลโพวง ครับ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับพ้อกันอยู่นี่ครับมื้อแลงนี่ มาร่วมน้ำใจให้กับ นักเรียน ครับหาเงินซื้อรถ หกล้อรับส่งนักเรียนครับผมงานการกุศล ครับพี่น้องอย่าลืมครับมาให้กำลังใจครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบพระคุณครับ